ถ้าใครพบเห็นผู้ชายที่หน้าตาแบบนี้ ชอบยกนิ้วแบบนี้ เดินควงกับสาวในโซนกรุงเทพพัทยาโปรดรู้ไว้ว่าคุณกิติหนีเที่ยวฮาวนาวทริปนี้คุณกิติลุยเดี่ยวค่ะ
หนี
หลังจากปลูกผมได้ 14 วันนางก็แอบซ่าพาเพื่อนไปเที่ยว ก่อนจะไปเที่ยวนางก็พาเพื่อนคนจีนแวะมาดูงานปลูกผม
เที่ยว
คุณกิตินะปลูกคิ้วปลูกผมไปได้ 14 วันแล้วนะคะ เขาบีบงานกันดีไว้ทุกคนเขามีสอนกันยกนิ้วแล้วล่าสุดไป
ผ่าน
14 วันคุณกิติก็หน้าบวมน้อยลง เขาก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาลอีกเพื่อทำการสระผมและแกะสะเก็ดออกหลังจากปลูกผมไปแล้ว
ค่ะ หลัง
2-3 วันถึง 14 วันเนี่ยจริงๆเราสระผมเองได้นะคะ แต่คุณกิติเขาไม่ได้สระผมเลยแก
แต่
เขาบอกเขาเลี้ยงลูกจนไม่มีเวลาสระผม โอ้โหสภาพ 14 วันมันไม่สระผมมันอยู่ได้ไงก็อยู่มาแล้วสะเก็ดแบบนี้นะคะ
แต่
อย่าเกาออกเองนะ ครบ 14 วันค่อยมาสระแล้วให้พี่พยาบาลเนี่ยเขาสางออกให้โอ้คิ้วหนาดกดำจากประสบการณ์นะบิมบอกเลยว่าวันที่
เออ
14 เนี่ยเป็นวันที่โคตรจะฟินเพราะหลังจากนี้เราจะสามารถสระผมแล้วก็เกาหัวได้อย่างเต็มรูปแบบการปลูกผมเนี่ยจะให้มันดูสวยงามเหมือนธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องใช้เวลานะคะ
เพราะ การ
คิ้วก็เช่นกันบิมทำมาแล้ว 4 เดือนเดี๋ยวแปะให้ดูท้ายคลิปว่าออกมาเป็นยังไงสำหรับคุณกิติสระผมไปมานางแอบหลับค่ะ และแน่นอนไม่ใช่การสระอย่างส่งๆนะคะ เขาจะมีการนวดผมด้วยเครื่องตัวนี้เพื่อให้รากผมเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นปลูกผมที่
การ
Masterpiece เนี่ยไม่ใช่ปลูกแล้วเสร็จเลยนะคะเขาก็จะมีการดูแลให้เราทำทรีทเมนต์ให้เราเยอะแยะมากมาย สงสัยมาตั้งนานว่าใครถ่ายรูปให้อ๋อคุณกิติใช้เพื่อนเหรอเนี่ยเพื่อนก็คือช่วยกันทำมาหากินสุดโอเคแล้วด้านหลังนะคะ ที่ถอนผมไปปลูกเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าแทบจะมองไม่เห็นรอยที่เอาผมออกไปแล้วนะ ที่เหลือก็รอแค่ให้ผมเนี่ยมันยาวเท่ากันค่ะ คือผู้ชายเนี่ยผมสั้นอยู่แล้วเนาะสัก 2-3 เดือนนะก็จะเริ่มเข้าที่ละการบวมเนี่ยก็จะแล้วแต่คนนะคะสำหรับคุณกิติเนี่ยถือว่าบวมเยอะเป็นคนที่บวมง่าย มีคนทักว่าคิ้วไม่เท่ากันหรือเปล่าสูแล้วมีคิ้วใครที่เท่ากันบ้างแหว่งข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้างนี้
มี
และหมอนุ่นคนสวยนะคะที่ Masterpiece เนี่ยก็มาควบคุมพฤติกรรมคุณกิติมาดูแลอย่างใกล้ชิดพอคิ้วเยอะขึ้นผมเยอะขึ้นก็ดูเด็กลงเพื่อนๆว่าไงและบิมให้ดูกล้องสดหน้าสดของผมบิมที่ปลูกมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะภาพรวมก็คือคุณกิติเขาเห็นแบบนี้เขาถึงไปปลูกตามไงจริงกว่าน้องจะร่วงหมดจะเข้าที่จะเจริญเติบโตใหม่เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ
จริง
6 เดือนถึง 1 ปีเลยทีเดียวค่ะมีแต่คนทักว่าหน้ายาวขึ้นเล็กลงจริงๆแล้วแค่ปลูกผม